กลับมาติดตามกันต่อนะครับกับ EFM on TV เบรกนี้เนี่ยเราจะขอพูดถึงหนึ่งเรื่องครับ ที่ตอนนี้เนี่ยมีการแชร์กันเยอะมากเลยนะครับในโซเชียลเน็ตเวิร์กเกี่ยวกับการประกวด
ค่ะ
Miss Universe สองพันสิบหก ต้องบอกว่าหลายคนตื่นเต้นกับการประกวดนี้ แล้วก็เรา
อืม
สาม คนก็เป็นแฟนนางงาม
ใช
ใช่
ติด่ตามตลอด ถ้าเกิดย้อนกลับไปนะครับ ช่วงที่เมืองไทยมีการประกวด MissUniverseThailand น้องน้ำตาลนะครับ ก็ได้ตำแหน่งมา ตอนนั้นเนี่ยมีการวิพากษ์วิจารณ์กันมาก
อืม
บอกว่าน้ำตาลเนี่ยไม่เหมาะสมบ้าง
อืม
ศักยภาพบุคลิกภาพอาจจะไม่พอ
อืม
ค่ะ
แล้วก็พัฒนาการของเธอเนี่ยอาจจะช้า
อืม
ล่าสุดหลาย ๆ คนเงียบเลยนะ
ใช
คนที่เค่ยว่านี่เงียบกริบเลย
ค่ะ
อืม
เพราะว่าตอนนี้น้ำตาลเนี่ยพร้อมมากแล้วก็ได้ใจคนทั้งประเทศไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งพัฒนาการ inner การพูดสายตาทุกอย่างมั่นใจคือสามารถพรุ่งนี้ไปประกวดคือไปได้เลยอะ
ใช่
คือครบแล้วตอน
ครบ
ครบแล้ว
นี้นะคะยิ่งตอนนี้ค่ะมีกระทู้นะคะ
แล้ว
มีคนแสดงความคิดเห็นชื่นชมน้ำตาลกันเยอะมากเลยนะคะ อย่างหัวข้อกระทู้นี้ค่ะ เขาบอกว่าน้ำตาล ชลิตาเธอพร้อมมากจริงๆ กับการไปประกวด Miss Universe สองพันสิบหก ในเดือนมกราคมปีหน้าที่ฟิลิปปินส์ ในกระทู้ค่ะก็จะมีการโพสต์ภาพถ่ายแบบ แล้วก็มีการโพสต์ภาพน้ำตาลเป็นการเตรียมความพร้อมของเธอนะคะ
ครับ
แล้วก็มีคนเนี่ยมาแสดงความคิดเห็นในทำนองที่แบบชื่นชม แล้วก็ภูมิใจว่าเนี่ยแหละคือตัวแทนของ
อืม
ถูก
ประเทศไทย
ใช่ค่ะพูดถึงความพร้อมของเธอนะคะ
ต้อง
ต้องบอกว่าน้ำตาลเองพร้อมมากๆที่อ๋องบอกนะคะ เพราะว่าตอนนี้น้ำตาลเนี่ยออกกำลังกายอย่างหนัก
ครับ
ฟิตซ้อมหุ่นตัวเองหนักมาก
ค่ะ
เอวเป็น S shape แล้ว
ใช
เอลเอส
มี
มาก
มี่แบบมีมีกล้ามท้องด้วย
ไม่แล้วตอนนั้นหุ่นดีม
ม
หุ่นดีมาก เอ
าก
าก
วเล็กมากเลยนะคะ แล้วบางคนกังวลเรื่องขาของน้ำตาล
ค่ะ
อืม
ก็ไม่ได้เป็นปัญหาแล้วนะ
ใช
อื
่
ม
เออดูสวยงามมากและที่สำคัญคือตั้งใจเรียนภาษาอย่างหนักเลยนะคะ
ครับ
วันนี้ค่ะเราจะขอพูดคุยกับน้องน้ำตาลสักนิดหนึ่งละกันในฐานะที่เป็นตัวแทนของประเทศไทย
ค่ะ
จะเดินทางไปประกวดที่ประเทศฟิลิปปินส์กันในเดือนมกราคมปีหน้าแล้วนะคะ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวตอนนี้น้ำตาลอยู่ในสายแล้วนะคะ สวัสดีค่ะน้ำตาล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
น้ำตาล พี่ยอมรับว่าพวกเราตื่นเต้นมากที่
ใช
พี่เป็นแฟนคลับน้ำตาลนะคะ
ได้คุยกับน้ำตาลวัน่นี้ เวลาพี่ไปคอมเมนต์
ค่ะ
Facebook หนูหนูเห็นไหมลูก
ค่ะ
น้ำตาลเงียบ
น้ำตาลเงียบ
น้ำตาลเงียบ น้ำตาลต้องตอบพี่บ้างให้พี่กระชุ่มกระชวยหัวใจ
ตอนนี้เดี๋ยวถาม
เออ
นี่พี่อ๋องมะลิไงอย่าง
น้ำตาลก่อน
อย่าพูดอย่าง
เงี้ย
ฮะ
นั้นเออ
ตอนนี้ถามน้ำตาลก่อนความพร้อม คิดว่าตัวเองพร้อมไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ค่ะ
ตอนนี้เหรอคะก็
ใช่ค่ะ
พร้อมพร้อมมากๆสำหรับในตัวหนูนะตอนนี้
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เขาจะเรียกกี่เปอร์เซ็นต์ดี
ให้กี่เปอร์เซ็นต์ถ้าเป็น็ตัวเลข
ก
เออ
อ่าสักประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้
เก้าสิบ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ
เปอร์เซ็นต์
โอเ
้
อ่ะเล่าให้ฟังหน่อยว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครับ
ค
ไปพัฒนาด้านไหนบ้าง เล่าให้ฟังทีว่าทำอะไรมาบ้างจ๊ะ
อืม
ก็พัฒนาทุกๆด้านเลยค่ะ ตอนนี้ตอนก็มีการเตรียมตัวในเรื่องของการเดินการพูด
ครับ
แล้วก็เรื่องของภาษาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็ถ้าหลังว่างจากเรื่องเรียนก็เข้าฟิตเนสอย่างเดียวเลย
อืม
อืม
ค่ะ ถ้าใครติดตาม ไอ จีของน้ำตาลนะคะ
ใช่
จะเห็นได้ว่าออกกำลังกายหนักมากจริง
ออกกำลังกายตลอด
ทุกวันนี้แบ่งเวลาในการเข้าไปฟิตเนสเนี่ยกี่วันต่อสัปดาห์คะ
ก็ตอนนี้ตันก็เอ่อเข้าสักประมาณห้าถึงหกวันเลยค่ะ
อืมก็เกือบ
หยุดวันเดียว
ก็จะมีวันหนึ่งที่อยู่
ทุกวันเลยเนาะ
เยอะมาก
ใช่ก็คือเข้าเกือบทุกวันเลยเพราะว่าตันก็จะมีเรียนทุกวันแล้วก็
เออ ครับ
หลังจากเลิกเรียนปุ๊บตันก็จะไปเข้าฟิตเนสเลยค่ะ
อืมค่ะแล้วก็
อืม
อืม
ต้องมีการควบคุมอาหารด้วยใช่ไหมคะน้ำตาล
อืม ก็มีบ้างค่ะก็มีควบคุมส่วนใหญ่ส่วนตัวแล้วหนูก็ชอบทำอาหารทานเองค่ะก็จะทำ
ค่ะ
อืม
ทำดูตาม YouTube บ้างอะไรบ้างแล้วก็มาทำเองบ้างค่ะ
ครับ อืมแล้ว
ค่ะค่ะ
อืม
เรื่องการเรียนการเดินอะไรแบบนี้ครับได้ข่าวไปเรียนกับพี่ชื่อพี่เลยนะ พี่โต้งใช่ไหมครับ
เล่น
พี่โต้ง
อ่าเป็นไงบ้าง
ใช่เป็นยังไงบ้างเราใส่จริตเต็มที่ไหมมั่นใจไหม
อืม
เออ
ว่าในวันในปีหน้า
เราก็ต้องเราก็เรียนกับหลายๆท่านกับครูหลายๆท่านค่ะแล้วเราก็มาปรับปรับเป็นตัวเราเองว่า
ครับ อืม
ค่ะ
เราดูว่าแบบเราจะเข้ากับแบบไหนเราต้อง
ค่ะ
ครับ
อืม
โชว์ในแบบไหนบ้างเราก็ต้องดูแบบสรีระของตัวเอง
อืม
อืม
ด้วยว่าเราอยากจะ present ออกมายังไงค่ะ
ทีนี้บางคนห่วง
อืม
อืม
เรื่องของ inner เรื่องของจริตของน้ำตาล
โอ
เออ
วัน้ที่จะไปประกวด Miss Universe ในในในเดือนมกราคมนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
น้ำตาลอยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับที่ให้กำลังใจน้ำตาลและเชียร์น้ำตาลอยู่ว่าวันจริงเนี่ยเดี๋ยวจะดูจริตของน้ำตาลจะประมาณไหน
เออ
อืม
ก็ก็ต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆค่ะ inner เราก็
อืม
อืม
ต้องสร้างด้วยตัวเองเราก็ต้องเชื่อมั่นในตัวเองค่ะว่าแบบ
ค่ะ
ครับ
เราทำได้แล้วก็ มันก็จะออกมาดีเองตันเชื่อว่าอย่างนั้นนะ
อืมแต่ว่าล่าสุดอะสายตาหนูแบบมีพลังม่าก
น้ำตาล ใช ขอชื่นชมมาก inner ดีมากเลย
อืมใช่
ใช
น้ำต
ค่ะ
ค่
่
าล
ะ
นะครับล่าสุดเนี่ยมีการไปถ่ายทำ วี ที อาร์ เพื่อจะแนะนำตัวของกองประกวดด้วยนะครับเล่าให้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ฟังหน่อยไปถ่ายทำที่ไหนกันบ้างเพราะว่าทางกอง Miss Universe เขาก็ส่งคนมาเมืองไทยเลยใช่ไหม
มาใช่
ใช่ค่ะเราก็ไปเอ่อที่วัดวัดโพค่ะแล้วก็ไปที่สตรีทฟู้ดคือ
ครับ
ค่ะ
ทางทางกองประกวด ใหญ่เขาก็ request มาว่าอยากจะไป
อืม
ที่ที่สตรีทฟู้ดที่เอ่อเยาวราชที่บ้านเราใช่ไหมคะเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
บ้านเราก็เป็นอันดับหนึ่งของเรื่องของอาอาหาร
จ้ะ
ค่ะ
สตรีทฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
เขาก็เลยอยากไปแล้วเขาก็อยากไปดูเรื่องแบบเกี่ยวกับว่าแมลงที่เขาที่เห็นคนไทยกินกันเขาก็เลยอยากไปลองกันอะไรอย่าง
อ
เออแมลงทอดแมลง
เงี้ยค่ะ
ื
ทอด
ม
ใช่แมลงทอดแล้วเขาไปเดินหาจนแบบ
เออ
เขาพอเขาเจอแล้วเขาดีใจมากเลย
อืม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 
เออ
ค่ะ แล้วแล้วทีมงานเขาได้ทานไหมคะ
เออ
ทานค่ะทาน
ทานใช่ไหม
อืมแล้วเขาว่าอร่อยไหมอ่ะ
เขาก็ ชิมทุกอันเขาก็บอกว่าอร่อยดีนะคะ
อย่างนี้อย่างนี้ก็คล้ายคล้ายๆเหมือนแบบน้ำตาลเป็นเจ้าถิ่นพาทัวร์อย่างเงี้ยเนาะ
เออ เออ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
หนูก็ต้องทานกับเขาด้วย
นะครับ เออนะฮะซึ่ง
เออ
วี ที อาร์ อันนี้เนี่ยคือเราต้องไปรอดูตอนประกวด Miss Universe เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ค่ะทีนี้ค่ะพูดถึงอีกหนึ่งรูปค่ะน้ำตาลที่มีหลายคนเนี่ยแชร์เยอะมากเป็นรูปของน้ำตาลนะคะถ่ายแบบกับพันไม้ที่มีพระนามว่าควีนสิริกิติ์ตอนถ่ายเป็นยังไงบ้างคะน้ำตาลช่วยเล่าให้ฟัง
อืม ค่ะ
อืม
หน่อยค่ะ
ก็ตอนถ่ายนะคะเราก็เหมือนกับก่อนอื่นเลยตันก็รู้สึกภูมิใจค่ะที่ตันได้เป็นส่วนหนึ่งในการนำเสนอดอกไม้ให้แก่แบบ
ครับ อือฮึ
ค่ะ
ชาวโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
อืม
ดอกไม้นี้ก็เป็นเหมือนกับมีชื่อพระนามของสมเด็จพระเจ้าพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชในรัชกาลที่เก้าด้วย
ครับ อือฮึ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญแบบพระองค์ท่านก็ได้พระราชทานให้เป็นดอกไม้ประจำวันสตรีด้วยค่ะ
อืม
ก็เลย
อืมค่ะ
ก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่าเราได้นำเสนอของความเป็นผู้หญิงจริงๆ
ครับ
ค่ะ
ออกมาด้วยค่ะ
ได้ข่าวว่ากว่าจะได้ดอกไม้ดอกเนี้ยมาเนี่ย
อืม
อืม
ยากมากเลยเหรอน้ำตาล
ยากมาก
ใช่ค่ะก็แบบทาง
เล่าให้ฟังหน่อยสิอืม
ก็ทางทีมงานทุกคนคือทุ่มเทกับงานนี้มากต้องแบบ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณทางทีมงานทุกคนมากๆเลยค่ะเบื้องหลังการทำงานที่แบบทุ่มเทสุดๆเลยแบบไปหาดอกไม้มาจากนครปฐม
อืม
ค่ะ
คือไกลมากแล้วแบบ
อืม
ครับ
ช่วยกันหากันสุดฤทธิ์มากเลย
อืม
ค่ะ
ก็พอได้มาเราก็รู้สึกดีใจมากค่ะ
อืมนะ
อืมค่ะ
อืม
ฮะรู้สึกไงบ้างกับการถ่ายแบบครั้งนี้ครับ
ค่ะ
ก็รู้สึกดูเป็นตัวเราเองดีนะคะแบบ
อืม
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 ดูแบบไม่ถึงกับเป็นผู้หญิงที่เอ่อดีจนเกินไปแต่ว่าเรานำเสนอในแบบเป็นของตัวเราจริงๆดูดูใน
เออ
ค่ะ
ความเป็นไทยจริงๆค่ะ
ใช่
อืม ค่ะ
อืม
ก็ตอนนี้เชื่อว่า
ไทยมาก
ใช
คนไทยหลาย
่
ๆ คนชื่นชมน้ำตาลนะคะถึงพัฒนาการของน้ำตาลเองแล้วก็เชียร์บางคนหวังลึก
ค่ะ
ๆ อยากให้น้ำตาลเนี่ยนำรางวัลสักรางวัลหนึ่ง
ใช่
กลับมาฝากคน
อืม
อ้ายหนูก็อยากหวังมานะ
ไทยด้วย อันนี้น้ำตาลอยากจะบอกอะไรกับคนไทยคะ
อืม
ก็ตันก็ขอบคุณสำหรับกำลังแรงเชียร์แรงใจที่ผ่านมานะคะทั้งคำติชมทั้งคำแนะนำดีๆค่ะตันก็นำมาพัฒนาตัวเองนำมาปรับปรุงตัวเองว่าส่วนไหนที่ตันขาดส่วนไหนที่ตันไม่มีตันก็พยายามนำมาใช้ในจุดนี้ด้วยแล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะที่เป็นกำลังใจให้ตันตันก็จะทำหน้าที่ของตัวแทนสาวไทยสะพายไทยแลนด์ให้ดีที่สุดค่ะ
ค่ะจะเดินทาง
โอเค
อืมค่ะ
ไปประกวดวันไหนคะน้ำตาล
ก็ไปวันที่สิบมกราค่ะแต่ว่าวันที่เก้านี้จะไปโปรโมทของทาง เอ็ม ยู ด้วยนะคะ
อื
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 ม
มค่ะ ก็หมายความว่าเราน้ำตาลจะเดินทางไปอ่าไปฟิลิปปินส์
มค่ะ ค่ะ
ครับ
วัน
วันที่
ใช
ที่
สิบ
่
สิบนะคะ
วัน
ถูกไหม
ใช่ค่ะวันที่สิบที่ไปเก็บตัว
ค่ะแล้วการประกวดมีวันที่เท่าไหร่คะน้ำตาล
อืม
วันประกวดก็จะมีวันชุดประจำชาติวันที่ยี่สิบสองค่ะแล้ว
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เอ่อวัน prelim วันที่ยี่สิบหก
ครับ
ยี่สิบหก
ค่ะ
แล้วก็ประกวดจริงรอบ final วันที่สามสิบค่ะ
โอเคนะครับ
โอเค
ยังไงพวกเราสามคนแล้วก็แฟนๆ EFM on TV เอาใจช่วยน้ำตาลมั่นใจ
ค่ะ เป็นกำลังใจให้
ค่ะ
นะ
เพราะว่าพี่เชื่อว่าหนูจะทำได้ไกลมาก
ขอบคุณมากค่ะ
ใช
จริง
่
ค่ะ
ๆนะโอ
โอเคค่ะ
หนูก็จะทำเต็มที่
เค
โอเค
โอ
ค่ะ
โอเคค่
เคจ้า
วันนี้ขอบคุณน้ำตาลมาก
ะ
ๆ นะคะ
ขอบคุณคร
ค่ะ
ขอบคุ
ับ
ค่ะสวัสดี
ณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่า เราได้พูดคุยแล้วกับน้องน้ำตาลนะคะ